เราได้ผักสดๆนะคะ จากน้องหงนะคะ สดมากนะคะ นี้เราจะผัดผักบุ้งนะคะ ผัดผักบุ้งข้างในนี้นะคะ โหสดจริงๆ สดมากๆนะคะ ปลูกเองนะคะ แบบออร์แกนิกนะคะ นี้เราก็จะเอาไว้กินวันพรุ่งนี้นะคะ บุ้งสดๆเลยนะคะ เป็นผักบุ้งออร์แกนิกนะคะ วันนี้เราจะผัดผักบุ้งนะคะ ใส่กระเทียมไปเลย ใส่พริก พริกขี้หนู เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ ใส่เครื่องปรุง ซอส ซอสหอย ตอนทราย ใช้น้ำมันมะพร้าวในการผัด ผักบุ้งนะคะ พอแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ผักบุ้งลงไป ผัดผักบุ้งไฟไม่แดง พริกไทย ปลาทูทอด ทอดด้วยน้ำมันมะพร้าว วันนี้เรามากิน ปูไข่ดองกันนะคะ อื้อหือ จะบอกว่า เขาบอกว่าอร่อยมาก ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม น้ำจิ้มแซ่บมากเลยอ่ะ อร่อยมาก